รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
วัดแห่งนี้คนรู้จักน้อยมากครับแม้ว่าจะเป็นคนหนองคายก็ตามบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามีวัดแห่งนี้อยู่ เห็นทิวเขาโอ้โหวิวที่นี่สวยมาก สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางกับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับเจอโจอี้แบบนี้รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนครับในสัปดาห์นี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานจังหวัดแห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำโขงข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นสปป.ลาวแล้วที่จังหวัดแห่งนี้นะครับจะมีประเพณีสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดที่จะมารอดูบั้งไฟพญานาคขึ้นจากแม่น้ำโขงแห่งนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าจังหวัดแห่งนี้คือจังหวัดอะไรใช่แล้วครับที่นี่คือหนองคายนั่นเองเริ่มต้นนะครับที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปกราบพระไปมูกันที่นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของสามประเทศไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวประเทศไทยและประเทศออสเตรเลียนะครับที่ได้มอบเงินนะครับในการสนับสนุนสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวลองสังเกตนะครับว่าตรงกลางเลนของสะพานเนี่ยจะมีทางรถไฟรางเดี่ยวนะครับที่จะมุ่งตรงไปเมืองที่มีชื่อว่าเมืองท่านาแล้งนะครับและเลยไปอีกหน่อยนะครับประมาณสัก ยี่สิบ กิโลเมตรจะไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของสปป.ลาวนั่นเองครับถือว่าเป็นสะพานมิตรภาพนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศบ้านพี่เมืองน้องนะครับอย่างประเทศลาวนั่นเองครับหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปมูให้ม่วนหลายนำกันด้วยครับผมจะพาทุกคนนะครับไปที่แรกก็คือศาลาแก้วกู่นะครับหรือว่าอุทยานเทวาลัยแห่งความศรัทธาที่สร้างขึ้นโดยหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์นะครับหลวงปู่เนี่ยมีความเชื่อและความศรัทธานะครับว่าเทพเนี่ยมานิมิตให้หลวงปู่สร้างเป็นรูปปั้นกว่า สองร้อย รูปปั้นในพื้นที่กว่า สี่สิบสอง ไร่นะครับที่มีความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูพุทธนะครับแล้วก็ตามตำนานเรื่องเล่าชาวบ้านในแถบภาคอีสานแห่งนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะพาทุกคนไปกราบไหว้พระธาตุที่ถูกลืมเวลาที่เรามาหนองคายพระธาตุที่เรามักจะนึกถึงก็คือพระธาตุล่าหนองและก็พระธาตุบางพวนนะครับแต่จะมีพระธาตุอีกหนึ่งพระธาตุที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆที่นี่ชื่อว่าพระธาตุโพนจิกเวียงงัวซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีนะครับปิดท้ายนะครับผมจะพาทุกคนไปที่อำเภอสังคมที่นี่จะมีสกายวอล์กนะครับเป็นสะพานกระจกใส ที่นี่ก็คือวัดผาตากเสื้อทั้งหมดทั้งมวลในธีมของเราในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามามูหนองคายม่วนหลายนำกันเด้อ จากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เรานั่งรถมาประมาณ สิบห้า นาที ยังคงอยู่ในอำเภอเมืองที่นี่คือศาลาแก้วกู่ อุทยานเทวาลัยแห่งความศรัทธาที่มีความยิ่งใหญ่มากๆนะครับ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในพื้นที่กว่า สี่สิบสอง ไร่นะครับ ที่แห่งนี้สร้างขึ้นโดยหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์นะครับ ชื่อหลวงปู่บุญเหลือแต่จริงๆแล้วท่านไม่ได้บวชเป็นพระนะครับ ผมเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟัง หลวงปู่บุญเหลือเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนหนองคายนะครับ ท่านมีความตั้งใจอยากจะบวชเป็นพระนะครับ เมื่อโกนหัวโกนคิ้วถึง สาม ครั้ง สาม ครา ก็เกิดล้มป่วยหูตาฝ้าฟางนะครับ จนไม่สามารถบวชได้ แล้วก็มีเทพนะครับมาเข้าฝันท่านเหมือนเป็นนิมิตนะครับ บอกว่าเมื่อชาติที่แล้วหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ท่านไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับ จึงทำให้ไม่สามารถบวชได้ ให้ชาตินี้บำเพ็ญเพียรและก็ถือศีลเผยแพร่ศาสนาให้ทุกคนทำความดีนะครับ แล้วก็มีเทพเนี่ยมานิมิตให้หลวงปู่สร้างเป็นอุทยานเทวาลัยแห่งความศรัทธา หรือว่าศาลาแก้วกู่แห่งนี้เกิดขึ้นมีรูปปั้นทั้งหมดประมาณ สองร้อย กว่ารูปปั้นนะครับ เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ หรือว่าศาสนาพุทธ และก็เรื่องของตำนานนิทานของฝั่งภาคอีสาน มีทั้งหมดอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ความมหัศจรรย์ก็คือคนที่เป็นคนปั้น ไม่ใช่ช่างปูน ไม่ใช่วิศวะ หรือว่าช่างฝีมือแต่อย่างใด แต่เป็นชาวบ้านนะครับ รวมถึงหลวงปู่บุญเหลือที่มาทำในที่แห่งนี้นะครับ ร่วมกันคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวสวนนะครับ คนก็เลยสงสัยว่าแล้วทำได้ยังไงนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หลวงปู่ท่านก็บอกว่ามีเทพเนี่ยมานิมิตบอกสัดส่วนของปูนว่าต้องใส่เท่าไหร่ ต้องปั้นอะไรประมาณไหนเรื่องราวอะไรวันที่เท่าไหร่ในการปั้นนะครับ อย่างที่ได้เห็นด้านหลังนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ข้างบนเนี่ยมีองค์พญานาคนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่ได้มีการวางเสาเข็ม หรือว่าเป็นเรื่องของวิศวกรรมแต่อย่างใด แต่ว่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เทพมาบอกว่าต้องทำยังไง และเหลือจะเชื่อครับ เพราะว่าอยู่มานานแบบ ยี่สิบสามสิบ ปี แข็งแรงมากๆ แล้วก็สวยงามตั้งตระหง่าน นี่ไม่ใช่ช่างฝีมือ แต่เป็นชาวบ้านแล้วหลวงปู่บุญเหลือช่วยกัน มันเลยทำให้คนในพื้นที่หนองคายแห่งเนี้ยรู้สึกศรัทธาเป็นอย่างมากครับ แล้วมันก็สอดคล้องกับเรื่องราวขององค์พญานาคนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยความสวยงาม ความขลังนะครับ แล้วมันมีมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่างที่หาดูไม่ได้ที่ไหนนอกจากที่นี่อย่างแน่นอนครับ ผมพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่านี่ก็จะเป็นตำนานที่สอดรับไปกับประเพณีของชาวอีสานเรื่องของความเชื่อในพญานาคนะครับ นี่ก็คือพระย่านาคแอไข่นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่านาคีก็ได้นะครับ คือตามตำนานเนี่ยเขาก็จะเล่าว่าพระนางแอไข่เนี่ยได้มาสมสู่กับมนุษย์ ซึ่งมันเป็นผิดกฎหลักมนเทียนบานของพญานาค ได้พาขุนเทืองไปสมสู่ด้วยกัน เจ็ดวัน เจ็ดคืน เจ็ดปีนะครับ แล้วก็ได้พาขุนเทืองเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ในเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของเทพเทวดา ซึ่งทุกอย่างเนี่ยผิดหลักหมดเลยจนลืมหน้าที่ของตนเองในการสร้างสงกรานต์หรือว่าฝนตามฤดูกาลทำให้แห้งแล้งนะครับ จนเมื่อตัวเองเนี่ย รับรู้แล้วว่าตอนนี้ตัวเองกำลังละเลยหน้าที่ก็เลยได้ลงไปเล่นน้ำนะครับ โดยบอกขุนเทืองซึ่งเป็นสามีที่เป็นแอบคบชู้กันนั่นแหละครับ บอกว่าห้ามแอบดูนะ จะไปเล่นน้ำแต่ปรากฏว่าพอเล่นน้ำไปก็เกิดเสียงดังสนั่นก้องไปทั่วนะครับ ก็จะมีเหล่าบริวารเนี่ยมาเล่นน้ำอยู่ด้วยก็คือรูปปั้นด้านหลัง ก็ทำให้ขุนเทืองเนี่ยได้เดินออกมาดูและได้พบว่าเมียของตัวเองจริงๆแล้วคือพญานาค ศาลาแก้วกู่นะครับ ซึ่งกู่เป็นภาษาอีสานแปลว่าอาสมหรือศาลานั่นเองครับ ผมเดินดูรอบๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะครับของรูปปั้นเนี่ย หรือว่าสัดส่วนในการแกะสลักก่อสร้าง แตกต่างจากที่อื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็มีความสวยงามแปลกตามากๆ อย่างที่บอกไปครับว่า จะมีภาษาไทยนะครับ หรือว่าบางรูปปั้นเนี่ยด้านล่างจะเป็นภาษาอีสานนะครับ ให้ได้อ่านกันว่าตำนานเรื่องนี้ที่มาที่ไปของในแต่ละรูปปั้นเป็นมายังไง พอเราอ่านเนี่ยก็ทำให้เกิดความเข้าใจ เกิดความอินในเรื่องราวมากขึ้น เหมือนเดินไปก็เพลินกับเรื่องราวที่สถานที่แห่งนี้ตั้งใจให้คนเข้ามาและดื่มด่ำไปกับบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้ครับ ด้านหลังของผมนะครับก็คือศาลาพุทธมามกะสมาคมของจังหวัดหนองคายนะครับ ด้านในก็จะมีเรื่องราวประวัติผู้สร้างก็คือหลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์หากมีคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะรู้เรื่องของประวัติท่านเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ หลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปกราบสักการะพระธาตุที่ถูกลืม หรือว่าพระธาตุโพนจิกเวียงงัว แต่ว่าทำไมถึงเรียกว่าพระธาตุที่ถูกลืม เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันที่วัดพระธาตุบุไปกันเลยครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกเกลือยูสุโดยเชฟมิชลิน ผมพาทุกคนนะครับมาถึง location ที่สองแล้วที่นี่คือวัดพระธาตุบุนะครับยังคงอยู่ในอำเภอเมืองที่นี่ถือว่าเป็นวัดที่มีพระธาตุที่ถูกลืมอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับว่าจังหวัดหนองคายจะมีพระธาตุชื่อดังอยู่สามองค์พระธาตุนะครับก็คือพระธาตุบางพวนที่ด้านในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับในส่วนของหัวเหน่าตามมาด้วยพระธาตุล่าหนองที่เป็นพระธาตุใจกลางแม่น้ำโขงด้านในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของข้อเท้าและที่นี่นะครับพระธาตุโพนจิกเวียงงัวที่มาที่ไปก็มาจากชื่อของเมืองในอดีตย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลนะครับก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับส่วนเขี้ยวฝางนะครับเขี้ยวฝางก็คือเป็นฟันส่วนที่เป็นเขี้ยวที่มีความแหลมและออกเป็นสีออกแดงและเลือดนั่นเองครับนี่ก็คือที่มาที่ไปผมพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่หลายคนถามว่าแล้วทำไมถึงเรียกว่าวัดพระธาตุบุเพราะตามตำนานครับพระธาตุบุเกิดจากการที่พญานาคเนี่ยใช้หนทางจากวังบาดาลบุขึ้นมาอยู่บริเวณพื้นดินตรงจุดนี้เพื่อมาสักการะนะครับองค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัวนะครับเขาก็เลยเชื่อว่าอันนี้แหละคือประตูจากวังบาดาลชาวบ้านก็เลยใช้ดินใช้หินเนี่ยไปบุจนมันกลายเป็นเหมือนพระธาตุบุก็คือปิดทางไว้ไม่ให้พญานาคขึ้นมาเพราะกลัวอิทธิฤทธิ์ขององค์พญานาคนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่เรียกว่าพระธาตุบุและหลังจากนั้นจะพาไปกราบสักการะนะครับพระธาตุโพนจิกเวียงงัวที่มีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีและได้รับการขนานนามว่าเป็นพระธาตุที่ถูกลืมของหนองคายที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเรื่องของสุขภาพนั่นเองเดี๋ยวไปไหว้กันไป นี่คือ องครักษ์พิทักษ์โบสถ์ เจ้าไก่แจ้ ภายในวัดพระธาตุบุนะครับผมพามาดูอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับหลวงพี่เล่าให้ฟังว่าในอดีตวัดแห่งนี้เป็นพื้นที่วัดร้างท่านเจ้าอาวาสได้เดินทางมาบริเวณนี้มาเจอกับหลวงพ่อใหญ่ด้านหลังของเรานะครับซึ่งเป็นพระประธานมีการสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยพระธาตุพนมจะสังเกตเห็นว่าตัวของหลวงพ่อที่เป็นพระประธานนะครับจะมีความเอียงไปทางขวาเล็กน้อยก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มีผ่านกาลเวลาหลายร้อยปีนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพระประธานองค์เล็กนะครับที่ชาวบ้านบางท่านอาจจะอยากนำไปบูชาไว้ที่บ้านก็เหมือนองค์ด้านหลังผมเลยทุกองค์นะครับจะมีการเอียงไปทางฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับก็สวยงามและก็แปลกตาไปอีกแบบนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของพุทธประวัตินะครับที่เป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังรอบๆอุโบสถสวยงามแปลกตาไม่ได้เหมือนที่อื่นอย่างที่เราเคยเห็นเอาละเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นต่อในวัดแห่งนี้กันครับ นี่แหละครับคือพระธาตุบุนะครับบริเวณนี้เป็นวัดป่าทั้งหมดนะครับเงียบสงบร่มรื่นเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากๆวัดแห่งนี้ คนรู้จักน้อยมากครับ แม้ว่าจะเป็นคนหนองคายก็ตามบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามีวัดแห่งนี้อยู่ที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยเที่ยวไม่ซ้ำทางของแท้เลยครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าพระธาตุบุนะครับมีการสันนิษฐานเรื่องราวตามตำนานว่านี่แหละคือประตูสู่วังบาดาลที่องค์พญานาคอยากขึ้นมากราบพระธาตุนะครับอยากใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาจึงได้มีการบุทางเป็นรูขึ้นมาแล้วก็โผล่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับแปลงกายเป็นมนุษย์แล้วก็ไปกราบองค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัวต่อมาชาวบ้านได้มีการเห็นนะครับตอนขณะแปลงกายจึงเกิดความกลัวเกิดขึ้นจึงได้มาปิดทางไว้แล้วก็กลายมาเป็นพระธาตุบุในปัจจุบันหลายคนที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาคก็จะมากราบบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเชื่อว่านี่แหละคือประตูสู่วังบาดาลครับ เรามาถึงไฮไลท์สำคัญของเราละครับด้านหลังของผมก็คือพระธาตุโพนจิกเวียงงัวนะครับที่มีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังไปว่ามีการสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะสร้างในสมัยพระเจ้าโพธิสารในอาณาจักรล้านช้างก็ประมาณห้าร้อยกว่าปีก็จะสอดคล้องเรื่องราวของตำนานอุรังคธาตุนะครับก็จะมีเรื่องของพระธาตุบางพวนพระธาตุล่าหนองนะครับแล้วก็พระธาตุแห่งนี้ที่น่าจะสร้างใกล้ๆกันด้านในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระทันตธาตุหรือว่าพระเขี้ยวฝางในขณะที่เรามากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่นะครับเราสามารถมาร่วมบุญได้นะมีป้ายเขียนไว้ด้วยด้านซ้ายมือของผมนะครับพระครูประทีปเนี่ยเขาก็เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะครับมาร่วมบุญกันในการสร้างหรือว่าบูรณะขึ้นใหม่มาทั้งทีเดี๋ยวเรากราบขอพรดีกว่านะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลไปกัน วัดพระธาตุบุนะครับสังเกตโดยรอบเนี่ยจะเห็นว่าร่มรื่นแล้วก็สงบร่มเย็นมากๆเลยครับใครที่ชอบปฏิบัติธรรมมาเดินจงกรมบริเวณนี้แล้วก็ได้มีโอกาสกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆในหนึ่งวันที่หลายคนอยากจะมาเที่ยวกันนะครับหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นบนสกายวอล์กนั่นก็คือวัดผาตากเสื้ออยู่ที่อำเภอสังคมจะสวยขนาดไหนไปลุยกันต่อครับ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power
เผมพาทุกคนนะครับนั่งรถต่อมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเรามาอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับที่นี่คือวัดผาตากเสื้อด้านหลังของผมได้เห็นต้นไม้ร่มรื่นมากแล้วก็มีบันไดพญานาคอยู่ด้านขวาเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปแล้วก็จะไปกราบพระในอุโบสถนะครับที่แห่งนี้ไฮไลท์ก็คือสกายวอล์กนะครับที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรผมเล่าประวัติที่นี่ให้ฟังคร่าวๆนะครับพระอาจารย์สมเด็จนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เหรียญวรลาโภเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดหนองคายท่านหาสถานที่ปักกฎปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะครับอยากตัดสินใจขึ้นไปอยู่ด้านบนหน้าผานะครับเพื่อนั่งสมาธิแต่ว่าหลวงปู่เหรียญเนี่ยก็ได้เตือนว่าทางขึ้นมันค่อนข้างจะอันตรายขึ้นชื่อว่าเป็นหน้าผาแล้วก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายในการปีนหน้าผาขึ้นไปเวลาที่พระอาจารย์สมเด็จจะขึ้นไปจะต้องใช้เถาวัลย์นะครับปีนขึ้นไปรวมกับใช้ก้อนหินดันตัวขึ้นไปและในทุกๆเช้าจะมีการเดินลงมาบิณฑบาตนะครับญาติโยมที่รอใส่บาตรพอครั้นที่จะเดินทางกลับขึ้นไปบนยอดผาตากเสื้อในขณะที่ปีนขึ้นไปด้วยเถาวัลย์และก้อนหินก็ทำให้บาตรที่ ได้รับจากญาติโยมมาไม่ว่าจะเป็นข้าวอาหารแกงต่างๆก็หกตกหล่นในขณะที่ปีนป่ายขึ้นไปชาวบ้านเห็นก็รู้สึกว่าโอ้โหเกิดความศรัทธาอยากจะทำบุญอยากจะสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอยากจะสร้างวัดขึ้นมาเพื่อให้เป็นกิจจลักษณะจึงเกิดเป็นผาตากเสื้อหรือว่าวัดผาตากเสื้อแห่งนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปกราบพระด้านบนครับไปกันเลยครับ แต่ก่อนที่ผมจะพาไปนั้นผมพามาดูต้นกำเนิดของผาตากเสื้อนะครับนี่ครับมาตากอยู่ด้วยนะฮะนี่ฮะไม่รู้ใครเอามาตากไว้สมชื่อผาตากเสื้อจริงๆเฮ้ยไปไปไหว้พระกัน ผมพาทุกคนนะครับเดินขึ้นบันไดพญานาคมาอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถสวยงดงามมากๆเลยครับอย่างที่ได้เห็นกันนะครับว่าเวลาที่เราไปภาคอีสานสิ่งหนึ่งที่จะเจอตลอดคือเรื่องราวของพญานาคอย่างด้านขวามือนะครับพญามุจลินทุกคนก็จะทราบกันดีว่าพระพุทธรูปนะครับปางนาคปรกก็จะมีพญามุจลินเนี่ยขึ้นมาแผ่แม่เบี้ยเพื่อเป็นการบังฝนให้กับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในยามที่พระองค์ท่านได้นั่งบำเพ็ญตนหรือว่านั่งสมาธิใต้ต้นโพนั่นเองครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็คือพระแม่วิราสินีเทวีนะครับเชื่อว่าเป็นภรรยานะครับของพญามุจลินก็ได้มีการประดิษฐานอยู่ตรงนี้ให้ประชาชนที่มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคได้กราบไหว้กันเพราะอย่างที่เล่าไปครับว่าตรงผาตากเสื้อหรือว่าวัดผาตากเสื้อเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณหน้าผาที่มองตรงไปจะเห็นริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านซ้ายมือของเราก่อนที่จะไปดูความสวยงามทางธรรมชาติไปกราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนครับ พาทุกคนมาถึงไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะครับ ที่นี่ก็คือสกายวอล์กของวัดผาตากเสื้อเขามีการเคลมไว้ว่าเป็นสกายวอล์กแห่งแรกของประเทศไทยเลยที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ มองไกลออกไปก็จะเห็นอำเภอสังคมของจังหวัดหนองคาย นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงที่เป็นจุดกั้นกลางระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปปลาวนะครับ จะเห็นว่ามีเหมือนแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มองไกลออกไปเห็นทิวเขา โอ้โห วิวที่นี่สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูวิวกัน ไป ตามมาเลย ว้าว พาทุกคนมานั่งปิดรายการริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ นี่คือผาตากเสื้อโดยแท้จริงคือที่มาที่ไปของวัดผาตากเสื้อนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับในธีมของเราวันนี้ที่มีชื่อว่ามามูหนองคายม่วนหลายนำกันเด้อผมพาทุกคนนะครับมามูก็คือมากราบไหว้ความเชื่อริมฝั่งแม่น้ำโขงเรื่องขององค์พญานาค แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ที่ unseen และสวยไปด้วยความธรรมชาติงดงามของภาคอีสานประเทศไทยของเรานะครับ เริ่มต้นตอนเช้าผมพาทุกคนนะครับไปข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่ทำให้การติดต่อซื้อขายของไทยและลาวสะดวกมากยิ่งขึ้น เห็นเลยครับว่ามีรถไฟข้ามไปข้ามมาสะดวกสบายมากใครอยากไปเที่ยวลาวก็ทำได้ด้วยเนาะหลังจากนั้นนะครับผมก็พาทุกคนไปที่ศาลาแก้วกู่ที่นี่จะมีรูปปั้นกว่า สองร้อย รูปปั้นนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อหลากหลายศาสนาที่อยู่ร่วมกันได้ภายใต้หลักเกณฑ์การทำความดี และผมก็พาทุกคนนะครับไปดูพระธาตุที่ถูกลืมก็คือพระธาตุโพนจิกเวียงงัวพระธาตุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีที่ด้านในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนเขี้ยวหรือว่าฟันขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับแล้วก็ปิดท้ายมานั่งกินลมชมวิวและกราบพระขอพรนะครับที่วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนอกจากจะได้กราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคลได้รู้เรื่องราวความเชื่อตำนานของพญานาคตลอดทั้งวันแล้วได้ดูความสวยงามของธรรมชาติอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสเมืองรองอย่างจังหวัดหนองคายที่ผมได้มาอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทั้งหมดทั้งมวลในหนึ่งวันใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือค่าใช้จ่ายในแต่ละสถานที่นะครับ อยากติดตามรายการของเราขึ้นมาแล้วกดมือถือได้เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับว่าผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดเพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้ทุกคนเที่ยวไม่ซ้ำทางปีที่ห้าแล้วนะครับในครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับวันนี้ส่งท้ายทุกคนด้วยแดดล่มลมตกของอำเภอสังคมและแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายแห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Amarin Tiwi.